ปัญหาทุเรียนยอดฮิตในหน้าฝนนะครับ ก็คือทุเรียนใบเหลืองนะครับ เหลืองบ่เขียวเหลืองแบบนี้แหละครับ เหลืองแบบในรูป เป็นแบบนี้เลย เหลืองเป็นยอมๆนะครับ เหลืองเป็น แขนงแขนงนะครับ หรืออาจจะเหลืองเป็นกิ่ง แต่ว่า ถ้าเจอหนักๆอาจจะเหลืองทั้งต้นนะครับ วันนี้มี2อาการนะครับ แล้วก็ ใบเป็นกระด่างแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ ใบเป็นกระด่างกระด่างนะครับ เป็น ใบกลางออกมานะครับ แล้วมันก็เป็นกระด่างแบบนี้ เพื่อนถามมาในกลุ่ม ปลูกทุเรียนของเฮานะครับ กลุ่มแนวทาง ทำสวนทุเรียนต้นทุนต่ำนะครับ เพื่อความยั่งยืน ด้านการเงินของลูกเมียนะครับโอ้ชื่อกลุ่มยาวเหลือเกิน อ่ะไปดูกัน อันนี้นี่ผมบอกเพื่อนไปแล้วเนาะว่า ผมจะไม่ทำอะไรนะแล้วผมก็จะลองดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง มันจะเหลืองต่อไปไหมหรือเหลืองแบบนี้ยาวนานเลย ผมได้คำตอบแล้วนะครับ ผ่านมาประมาณ1อาทิตย์นะครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้แหละ หลังจาก ถ้าเพื่อนดูดีๆ ก็จะเห็น background ข้างหลังน้ำนะครับน้ำท่วม บ่งบอกว่าฝนตก อันนี้เขาก็ตกเศร้านะครับ ใบยังเปียกอยู่เลย อ่ะ ผ่านมาประมาณ1อาทิตย์นะครับโอ้แตกยอดแบบอลังการ เพื่อนหลายคนอาจจะ สงสัยว่า เป็นยังคือถ่ายรูปบริษัทมันบริษัทอยู่แล้วครับ มันบ่มีแดด คือมา3เดือนละบ้านผมนี่ ฝนตกบ่ได้หดน้ำมาเขาเดือนที่3แล้วครับบ่ได้เปิดปั๊มหดน้ำมาเขาเดือนที่3แล้วก็ขึ้นแบบนี้เลยครับ ขมุกขมัวนี่แหละครับ เป็นแบบนี้เลย ฟ้าปิดเขาเรียกว่าฟ้าปิดเนาะแต่ว่าผมถ่ายเขาให้ดูใกล้ๆแล้วครับนี่ มันเริ่มเขียวขึ้นมานะจำได้ไหมแป๊บหนึ่งนะ จากอันนี้นะครับ มาเป็น เอาใหม่นะ จากตรงนี้นะครับ ใบเหลืองๆโซนตรงนี้นะครับ ปืบมันเขียวแล้วนะครับ อาทิตย์เดียวผ่านมาอาทิตย์เดียว เขียวแล้วครับ เริ่มเขียวแล้ว ทั้งที่ผมกับบริเฮ็ดหยังนะครับบริเฮ็ดหยังกับเขาเลย ผมว่ามันมีปัญหาเรื่องกับเกี่ยวกับน้ำเนาะถ้าเกิดว่าสารอาหารมันบ่ละลายไปกับน้ำหรือว่าซึมลึกลงดิน ผมก็ว่าเป็นกับหาก เป็นกับระบบรากนะครับรากมันถึงน้ำแซ่ครับ มันกินบ่ได้ครับ มันหากินอาหารบ่ได้นะครับน้ำขังมันอยู่นะครับ น้ำแซ่มันอยู่ หากมันอาจจะหากินบ่ได้ชั่วคราวนะครับ อันนี้ประมาณ1อาทิตย์นะครับ เริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว แล้วก็มันมีต้นที่ เหลืองก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันก็เขียวสนิทนะครับ เขียวสนิทเลย ทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ ถ้าเหลืองแบบนี้นี่ หลายคนก็จะว่าขาดธาตุเหล็กแหละครับ อาจจะขาดธาตุเหล็ก หรือว่ามันมีใบหยองๆปนอยู่ด้านนะครับ ไอ้ ผมบ่ได้ถ่ายรูปมาเก็บไว้นะมันมีใบที่เป็นหยักๆปนอยู่ด้วยแล้วก็ใบเหลืองๆแบบนี้ อาจจะเป็นขาดธาตุเหล็กแล้วก็ขาดธาตุสังกะสีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ขาดไปจากดินเนาะพอน้ำยุบไปหรือว่าน้ำมันเศร้าขังเนี่ยจักหน่อยมันก็เริ่มหากินได้ใหม่นะครับมันก็มีกลับขึ้นมาอาทิตย์เดียวนะครับหรือท่านใจห่อนนะครับใจห่อนประมาณอยากให้มันหายทันทีในวันสองวันก็ฉีดเหล็กกับสังกะสีแล้วกันเนาะครับตามนี้เลย แล้วก็ใบเหลืองๆแบบนี้เนาะครับใบเหลืองแบบนี้มันเป็นกระด้างนะครับเป็นกระด้างกระด้างผมก็เลยถามอ้ายว่าขอดูหลังใบหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นจุดๆแบบนี้มันก็คล้ายกับเพลี้ยหอยเหมือนกันครับ แต่ว่าหลังใบงามครับหลังใบสวย นานมากกว่าจะทำคลิปตอบพี่เพราะว่า โทษด้วยเพราะว่าผมยุ่งอยู่นะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่บ่ค่อย มีผลกระทบเยอะผมก็เลยเลือกทำทีหลังแต่ว่าแต่ตอบให้ มีโอกาสจะตอบให้ทุกคลิปนะครับนี่ครับ หลังสวยเลยหลังใบสวยเลยครับ หลังใบสวยเลยหน้าใบเป็นจุดนะครับ อันนี้ของผมก็มีนะครับของผมก็มีผมไปถ่ายรูปมาให้แล้วหลังจากผ่านไปมันก็เขียวขึ้นมาอยู่นะแต่ว่า ไม่ถึงกับ ไม่บ่เขียวสนิทคือหมูครับ แต่ก็เขียวอยู่ มันมีใบข้างหลังบ่ โอ้ใบข้างๆก็บ่ได้ถ่ายมาตรงนี้ครับตรงนี้เขียวอยู่ครับนี่ ด้านซ้ายใบข้างหลังเนี่ยข้างในเนี่ยมันเขียวๆดำๆอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเริ่มสะสมอาหารนี่ครับหมูมันก็เขียวอยู่แต่ว่าใบที่มันเป็นแบบนั้นมาก่อนมันก็สีเขียวบ่สนิทปานใดนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาเขียวสนิทแต่ว่าใช้เวลามากกว่าคนอื่นอันนั้นมันกับใบข้างในเนาะอันนี้มันกับใบข้างนอก ใบมันขึ้นมาทีหลังเนาะครับเนี่ยมันยังอยู่ยอดอยู่เลยยังอยู่ ปลายยอดอยู่เลยเนาะครับผมว่าเขียว ถ้าถามใจผมว่าเขียวสนิทอยู่ครับกลับมาเขียวสนิทอยู่ เนาะ กลับมาเขียวสนิทอยู่ เอาเป็นว่าตามนี้นะครับมันอาจจะมีผลกระทบหลายอย่างนะครับ กับไอ้ฝนตกห่ำนะครับฝนตกยุ่มๆแล้วก็บ่ค่อยมีแดดยอดก็บ่งามล่ะครับยอดมันก็ สารพัดสิเป็นไปแต่ว่า อากาศแบบนี้พันแตกยอดดี ยอดขึ้นบ่ฮู้จนสิขึ้นจังไดล่ะขนาดปุ๋ยบ่ได้ใส่นะครับ ใส่บ่ได้น้ำท่วมอยู่มันสิไหลหนีเสียดายครับเสียดายตกยามได้ก็น้ำไหลหงหงซ้ำใดก็หงซ้ำนี่แหล้วครับนี่ <laughs> หงซ้ำเหมือนแบ็คกราวข้างหลังนี่ล่ะเจ้าสิใส่บ่ล่ะใส่ก็ไหลไปกับน้ำเสียดายปุ๋ยเนาะแห่งบ่ค่อยมีเงินซื้อเอาสรุปเป็นว่า หาอยู่ใจเย็นนะครับถ้าเป็นแนวทางของผมนี่ พอไปได้อยู่ ผมเว้าตรงนี้นิดนึงนะครับว่า อดอยากปานนี้ ขี้หายปานนี้จะไม่เห็นสวนทุเรียนเนี่ยหยังคุณได้ใช้เงินแน่นอนนะครับในการทำสวนทุเรียนเก็บไว้ครับ เอาลูกย่ามใด เจ้าได้ใส่แน่นอนเก็บใส่ธนาคารไว้ เอาไว้ไปทุ่ม ตอนที่เราจะทำลูกนะครับซื้อแค่ปุ๋ยนี่ก็หลายแล้วนะครับ เฉพาะปุ๋ยนะผมคำนวณดูเฉพาะปุ๋ยเนี่ยมัน ประมาณ400บาทต่อต้นเลยครับ400ถึง500บาทต่อต้นคันสิเต็มระบบเคมีเต็มระบบก็ประมาณ 1,000 บาทต่อต้นนะครับในการทำลูกนะครับคันเฮ็ดแบบประหยัดแน่ก็จะเหลือประมาณ700ได้อยู่ครับ700ต่อต้นเนาะ เก็บไว้เลยสำหรับหมู่ที่เฮ็ดไว้ ปลูกไว้ประมาณ100กว่าต้นนี่หลายคนเนาะ20ต้นนี่ก็หลายครับ100คนก็หลายคันเสียลูกแบบสมบูรณ์แบบขายได้ก็คูณไปต้นละพัน โห20ต้นก็ 20,000 ตอนนี้เลี้ยงให้มันใหญ่ไปก่อนครับมีเงินฝากไว้ครับ ตอนที่เฮาสิเฮ็ดดูลูกมันจังบ่ได้ไป เดือดร้อนไปแล่นหาหยิบยืมคนนั้นคนนี้นะครับ มีก็เอาออกมาใส่นะครับ ยืมคนมันยากครับเก็บไว้ได้ใส่แน่นอนครับแต่บ่แม่นตอนนี้ปล่อยไปก่อนครับ ก็แค่ระยะเวลา3มื้อก็ไปซื้อสังกะสีโอ้ยสังกะสีแพงนำเด้เหล็กกับสังกะสีแพงครับ ไอ้จักเปอร์เซ็นต์ 2% 3% เองขวดละตั้ง500-600นู่นนะครับ เก็บไว้ครับเก็บไว้ให้ลูกดีกว่าเนาะครับเนาะเอาไว้เฮ็ดหน่วยครับโอเคคลิปสั้นๆครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับขอบคุณครับผมโตไปด้วยกันครับโตไปด้วยกันขอบคุณครับผมสวัสดีครับ